มื้อนี้มาอัปเดตอาการน้องหมวยสู่ฟังนะคะ ให้เจ้าตัวเพิ่นเว้าสู่ฟังนะคะ ตอนนี้มาเลี้ยงงัวค่ะพี่น้องค่ะพากันมาเลี้ยงงัวจักหน่อยก็สิเอางัวเข้าคอกก็เลยได้บรรยากาศดีก็เลยสิให้นางเว้าอาการของนางสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเข้าห่มอยู่ค่ะเพิ่นเข้าห่มอยู่สวัสดีน้องหมวย
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สมหมวยสีหวีเรืองแสงค่ะ
เจ้าคือได้อยู่ป่าไม้งามแท้
นายกบาดกันพี่น้องเมื่อยเมื่อย
ฮะ จะมาหยังมื้อนี่
มันเลี้ยงงัว
มาเลี้ยงงัว ว่าโธ่เจ้าเลี้ยงงัวอยู่บ่ล่ะคือเจ้าแล่นหนีงัว
โอ้ยเลี้ยงงัวอยู่แล้วเนาะ
ปาดปากเลี้ยงงัวตินี่ <laughs> สาดแก้มกระแดงอ่องต้องพี่น้องอ่ะ เอาเว้าเรื่องเจ้าเบิ่งกันน่ะเป็นจั่งใดอาการของเจ้าสู่พี่น้องฟังกันน่ะ
อัปเดตอาการน้องหมวยนะจ้าปัจจุบันนี้เป็นจังไดแน่นะจ้าอาการก็ดีขึ้นแล้วจ้าหลังจากที่เข้าไปในบ้านใหญ่ออกมาก็มีอาการที่ดีขึ้นอยู่กับครอบครัวหลายเก่าๆให้เวลากับครอบครัวให้เวลากับลูกหลายเก่าๆจ้าแล้วก็ไปขายเห็ดบางอาทิตย์บางมื้อก็ไปขายเห็ดนำแม่บางมื้อก็ลงขี้เห็ดเอาขี้เห็ดไปส่งบางมื้อก็ทำคอนเทนต์จ้าทำคอนเทนต์ลงคลิปลงหยังให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งคือจังพี่น้อง FC เห็นล่ะจ้าจ้าบางคลิปก็เป็นแค่คอนเทนต์เนาะจ้าเนาะบางคลิปก็เป็นแค่คอนเทนต์เฮ็ดคือบ่พี่น้อง ข่อยเบิ่งข่อยก็ยังว่ามันแม่นอยู่บ่ข่อยก็ยังว่าอยู่พี่น้อง จนหมอได้เอิ้นไปตรวจเหี่ยวจนตำรวจได้มาหาอยู่เฮียนพี่น้องแต่เฮ็ดคอนเทนต์มานี่โอ้ยข่อยละปวดหัวแฮงพี่น้องมื้อนี้มาเลี้ยงงัว มื้อนี้มาเลี้ยงงัวกับ บ่มีหยังหลายพี่น้องไปดาวลิปสติกมาใหม่ซบแหละพี่น้องมันเป็นคอนเทนต์เนาะพี่น้องเอามาไว้ถ้าเฮ็ดคอนเทนต์ เป็นจังไดพี่น้องงามบ่
สีม่วงเลยค่ะ
สีม่วงจ้าบ่ได้ม่วงตอนนี้เด้เหี่ยวกับบ่ม่วงจ้า
<laughs> เหี่ยวขาวเหรอแม่นบ่
เหี่ยวขาวแล้ว
เอาคุณหมอชมแล้ว
อาการจ้าอาการก็ดีขึ้นเนาะจ้าก็ต้องขอบคุณไปทางสภ.ศรีธาตุขอบคุณไปทางโรงพยาบาลศรีธาตุนะจ้าที่ส่งกำลังเข้ามาซอยน้องหมวยเนาะจ้าเนาะก็มาตรวจเยี่ยมบ้านจ้ามื้อวานก็มามื้อนี้ก็มาต้องขอบคุณหลายๆเนาะจ้าที่มาต้องขอบคุณค่ะจ้าก็ต้องขอบคุณ FC ที่คอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความมาให้น้องหมวยนะจ้าเกี่ยวกับเรื่องเลิกยาเสพติดก็ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เต็มที่เนาะจ้าก็อยู่ในระหว่าง ประคับประคองเนาะจ้ากับประคับประคองของผู้ปกครองแล้วก็ของสภ.ศรีธาตุของโรงพยาบาลอยู่เนาะจ้า จ้าน้องหมวยก็มีอาการดีขึ้นแล้วพี่น้องล่าสุดก็มีอาการดีขึ้นแล้วจ้าตอนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดแต่คอนเทนต์จ้าเฮ็ดแต่คอนเทนต์กับไปขายเห็ดจ้าพี่น้องก็ฝากติดตามน้องหมวยเป็นกำลังใจให้น้องหมวยต่อไปเด้อจ้าก็ฝากถึง FC ที่เป็นกำลังใจมาตลอดนะจ้ากันรักนะจุ๊บจุ๊บ
ตอนนี้จิตใจเป็นไดคะ
ตอนนี้จิตใจกับเบิกบานจ้า
เข้มแข็งขึ้นมากกว่าเก่าบ่
จ้าเข้มแข็งขึ้นมาเก่าๆจ้า
เป็นห่วงลูกขึ้นกว่าเก่าบ่
เป็นห่วงลูกขึ้นเก่าๆจ้า
มีหน้าตาสดใสเบิกบานนะคะพี่น้อง อันนี้คือนางเว้าสู่ฟัง เกี่ยวกับอัปเดตอาการของนางนะคะ ให้เจ้าตัวเราเว้าสู่ฟังเนาะ สิ่งที่ทำไปคือคอนเทนต์นะคะนางก็เฮ็ดคอนเทนต์ไปเพื่อจะมีรายได้ให้ลูกนางไปโรงเรียนให้นางได้กินขนมเนาะเพราะนางกินขนมเก่งพี่น้อง ค่ะบ่มีรายได้คุณแม่ก็ บ่มีเสียจังใดเนาะก็ให้นางเฮ็ดสร้างรายได้จากตรงนี้นะคะ ฝากกดติดตามน้องหมวยด้วยนะคะ พี่น้องคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้น้องก็มีอาการเข้มแข็งดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างอยู่ในการบำบัดกันไปเรื่อยไปอีกพี่น้องคะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมพี่น้อง ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า